สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอกไดวิ่งเช่นเคย วันนี้อยากกินแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลากดก็เลยมาหาปลากด อยากได้ปลากดไปแกงใส่หน่อไม้ส้ม ก็เลยมาหาปลากด <laughs> งงมากงงมากวันนี้มาดำปลากดอีกแล้วครับเขื่อนลำพระเพลิงอันนี้ก็มากับน้องแก๊ป
สวัสดีครับ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
วันนี้ มันล่าปลากดหิวปลากดครับปลากดเหลือง
นี่นี่นี่
หาปลากดไปประทังชีวิตช่วงโควิด <laughs> ใครดูติดตามรับชมครับว่าจะมาหรือเปล่า
เออคอยติดตามให้กำลังใจกันนะครับว่าวันนี้จะได้ปลากดไปแกงใส่หน่อไม้ส้มหรือเปล่า <laughs> จัดไปพี่น้องไอ้ วันนี้ก็มี ถ่านไฟฉายของ เอ็กต้า ขนาด สองหกหกห้าศูนย์ มา test ด้วยนะครับ ตัวนี้ ผมจะเอามาขายอยู่นะครับ แต่ผมต้อง test ก่อนว่ามันผ่านหรือเปล่า ชาร์จมาเต็มพิกัดแล้วนะครับ ของ เอ็กต้า นะครับ ตัวนี้ สองหกหกห้าศูนย์ ก้อนใหญ่นะครับ คอย ดูว่าวันนี้มันจะใช้ได้กี่ชั่วโมง ปกติถ่านก้อนนึงผมดำ ก็ขึ้นน้ำประมาณตีหนึ่งตีสองก็ไม่หมดนะ คอยดูก้อนนี้ว่ามันจะอึดหรือเปล่า ส่วนราคาเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะครับ ขอเทสก่อน ปกติเขาขายกันก็ ก้อนละห้าร้อยแปดสิบบาทใน Lazada นะ เอ็กต้าตัวนี้นะ แต่ผมขอเทสก่อนนะครับ ขออุบไว้ก่อน ฝนตกเฉยเลยน้อง ฝนละลืมฝนละลืมโคราชเรียกฝนละลืม ปลาขาวหางแดงอ่ะตัวใหญ่เลยนะ ตามข้างฝั่งเนี่ย ตัวฝ่ามือฝ่ามือเลยนะ เออ นี่ตัวที่สวยเลย มาแล้วปลากดปลากดไอ้ไข่แกงมาไหมแล้วครับ นี่นะครับ ปลากดจ้าปลากดนะครับ
สวย
สวยครับตัวนี้สวยเลยตัวนี้ เดี๋ยว ปลาบูพี่น้องปลาบู ตอนนี้ก็ข้ามมาฝั่งนี้แล้วนะเมื่อกี้เราดำอยู่ฝั่งทางนู้น แล้วก็ลอยข้ามเขื่อนมา มาอีกฝั่งนี้แล้วก็ลอยกลับไปหารถนะครับว่ามันจะบีปลาหรือว่าฝั่งนี้ฝั่งนู้นไม่ค่อยบีตัวเลยพี่น้อง จะได้ปลากดไปแกงหรือเปล่าด้วย แปลกเอ้ยปลากดตัวใหญ่ยิงผิดโอ้ รีบหลาย โอ้มีเลยนี่แหละครับอยู่มีตัวมีตัว โอ้เสียดายครับพี่น้อง นี่ครับปลากดเหลืองลำพระเพลิงมาแล้วครับ นี่นะครับปลากดเหลืองลำพระเพลิงครับตัวเหลืองอ๋อยเลย พอได้ขึ้นมาแบบนี้เราก็ต้องหักเงี้ยงมันก่อนนะครับ หักเงี้ยงสองเงี้ยงแล้วก็เงี้ยงบนอีกเงี้ยงนึงเป็นสาม ไม่งั้นเนี่ยมันจะทิ่มเรานะครับ โอ้ดูมันทะลักเลยพี่น้อง ตัวสวยเลยครับจัดไปพี่น้อง กว่าจะเจอตัว โอ้ย พลาดของใหญ่อีกแล้วหามเลย อะไรวะ มีปลาตัวใหญ่ๆไม่โดดดู ยิงตัวใหญ่ไม่โดนแต่ยิงตัวน้อยโดน เซ็ง พอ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 ได้ตัวพอได้ตัว น้ำก็จะลึกหน่อยนะครับดำลงไปให้ถึงพื้น ดำลงไปมันจะมีต้นไม้ลาบเยอะๆเราก็ดำลงไปอย่าให้โดนกิ่งไม้หัก พยายามหาช่องลงไปให้ถึงพื้นให้ได้นะครับลงไปถึงพื้นแล้วก็ตีฟินขนานกับพื้นไป ส่องสาดซ้ายสาดขวาถ้าเจอปลากดมันจะเห็นขาวแป๊บสะท้อนกับไฟเราหรอกค่อยๆไปอย่าไปขับมันมันจะตื่นปลากดอ่ะค่อยๆไหลไปตีฟินไหลไปเรื่อยๆ ได้อีกแล้วครับ เมื่อกี้ยิงแล้วส่องไปอยู่ตรงนั้นอีกตัวนึงนะ มีมีตัวมีตัวอยู่ครับเดี๋ยวปวดปลาได้ก่อนเดี๋ยวลงมายิงใหม่พี่น้อง จัดไปครับ อืม มาอีกแล้วครับ จัดไปครับ ฮู้ ปลากดเหลืองมาอีกแล้วครับแจ๋ว <laughs> ตัวอีกแล้ว ตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้ กำลังปิ้งหาเกลือเลยตัวนี้ แก้ว อีกแล้วครับ นี่ จัดไปพี่น้อง มันมัน ปลาบูครับพี่น้อง อู้ลำไปจอดจะยิงปลากด ไปเจอปลาบูนอนอยู่ จัดซะ เอาเลย ยิงพิษ กด กดท่าเลยวะ ตลอดเลยวันนี้เป็นไรวะ ปลาจะจะไม่โดน ตอนนี้ก็ขึ้นน้ำเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ เก็บเที่ยงคืนแล้วห้าทุ่มห้าสิบ ไฟยังสว่างอยู่ครับนี่ครับ ยังเขียวอยู่เลยยังไม่แดงเลย นี่ความสว่างของมัน นะ เห็นป้ายเห็นเปิ้ลหมดเลย แจ๋ว ทาน ทานเอ็กต้านี่ใช้ดีมาก สว่างจ้า ดำน้ำตั้งแต่สองทุ่มขึ้นเที่ยงคืน ยังสว่างอยู่เหมือนเดิม มาดูผลงานกันนะครับ นี่นะครับผลงานแก๊ปนะครับผลงานแก๊ป
กระทิงสวย ทิงยิงสามหลุดไปสอง
โอ้โหได้กระทิงใหญ่ด้วย นี่ ปลากระทิงครับปลากระทิง
ปลาบูใส่ทอดปลาทอด
แล้วก็ปลาบู มันออกยากว่ะไอ้นั่นนั่นอ่ะ
ผมต้องแกะไง
ต้องมันต้องมัดต้องถอดออกใช่ไหม
ถ้าใช่ ใช่ต้องเรา
เดี๋ยวไม่ได้พังนะมันไปแกะอย่างนั้นอ่ะ
แกะแล้วผมใส่ใหม่
เออ
แต่ละครั้งอ่ะมันต้องใช้ครั้งเดียวแล้วเอาปลาออกแล้วก็ค่อยมัดใหม่อีกทีหนึ่งไง
ใช่ไหม
ผมต้องไปทำใหม่อันนี้มันทำชั่วคราว
อ่าฮะ
ทำแบบว่ารีบเกินทำเมื่อวานลงวันนี้
เออ เดี๋ยวปลาบูได้แต่ปลาบูเยอะครับครับได้ปลากดกี่ตัว
กดสองตัวเอง
ได้ปลากดสองตัวผมได้กุ้งด้วยนึงฝากแกไว้ด้วยดิ
เนี่ย
อันนี้ดูผลงานผมครับ ผลงานผมก็ได้ปลาบูครับนี่ ปลาบูหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวกับปลาชะโดป๊อกตัวนึง เจอแล้วมันไส้ตองเลยชะโดนี่ อ่านี่ก็จะเป็นปลากดนะครับนี
โอ้นี่ก็ได้หม้อแล้ว
่ <laughs> ได้แกงใส่หน่อไม้ส้มอยู่พี่น้อง
หม้อใหญ่นี่แหละ
<laughs> พอได้แกงใส่หน่อไม้ส้มอยู่แล้วก็ได้ปลากระทิงยิงปลากระทิงสองตัวได้ตัวเดียว เดี๋ยวเราไปดำ ตรงสปริงเวย์นี่อีก เดี๋ยวพาแกไปยิงปลากดตรงสปริงเวย์นี้ ยังไม่จบยังไม่จบไปเดี๋ยวไปชมคลิปใต้น้ำกันต่อเลยพี่น้องจัดไปครับ อย่าไปอย่าไป ตอนนี้เราก็ลงมา ถึงไอ้สปริงเวย์นะครับตรงนี้จะเป็นสปริงเวย์ อ่ะนี่ สปริงเวย์ ตรงนี้เคย ทำคลิปไปครั้งนึงแล้วตอนที่มา test อีจึกนะครับ ยิงปลากด อ่าเดี๋ยวเราดำตรงนี้อีก สักสองชั่วโมง ใส่ฟินนี่ดูฟินพี่แคปฟินใหม่ฟินใหม่ ยาวเป็นเมตรตีไปทีนึงนี่ ใบจวดเลยเหรอ ใช้ไฟฉายใหม่ด้วยนะครับวันนี้นะครับนี่ ไฟฉายซื้อมาจากไหนครับ
เอ่อเอกไดวิ่งครับผม
<laughs> ไฟฉายจากร้านเอกไดวิ่งนะครับ ไฟฉายดำน้ำยิงปลานะครับใครสนใจก็สามารถสั่งได้ดูดูความสว่างของมัน นี่เห็นไหม
สว่างโพดสว่างโพ
เออ จัดไป ไปลุยกันเลย โอ้ แต่ต้องไกลพี่น้องจับ ปลากายใหญ่แม่งไม่ทันยิงว่ะ
มาแล้วผมก็จะถามอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ได้ยินเสียงสะบัดเลยใช่ไหม โอ้ กำลังจะเดี่ยวไกลอยู่ไปเลย
ผมก็จะถามอยู่ปากกายมันน่าจะนอนนะเนี่ย
โอ้ มาวันนั้นไม่เจอนะ โอ้โหปลากายใหญ่พี่น้องเสียดายที่หายเลย กำลังจะเหนี่ยวไกลอยู่แล้วเมื่อกี้นะ มันหันข้างแบบไม่ไม่เอียงอะ
โอ้ไม่เอียง
เออ เสียดายมากเลย น่าจะมีห้าอัพขึ้นตัวนี้ ใหญ่จัด คอยดูพี่น้องคอยดู น่าจะเจอตัวอีกอะ โอ้ปลากดสายสวยครับ โอ้จัดใหญ่ใจจัด โอ้ โดนปลากดตัวบักใหญ่ยิงหลุดเฉยเลย เป็นเลยวะ นี่มาดูผลงานรอบที่สอง นะครับนี่ผลงานรอบที่สอง นี่เลย มีแต่ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับผลงานรอบที่สอง ปลากดนะครับ มันจะไซส์งามๆเลย เสียดาย ตอนยิงปลากาย แบตไอ้โทรศัพท์ผมมีไอ้กล้องผมมีปัญหา ก็เลยไม่ได้ช็อตครับเข้ามาสองตัวลอยปุ๊บเห็นขาววาบยิงใส่ เชือกน่าจะสุด ไม่โดนปลา เห็นแต่จังหวะที่แรกที่ดำลงไปแล้วเจอปลาแล้วไม่ทันยิงเนาะ นั่นแหละได้ช็อตอยู่ โอเค วันนี้ได้ปลากด ไปแกงใส่หน่อไม้ส้มแล้วครับผลงานของแก๊ปก็ได้ปลากดไซส์สวยๆอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ใครที่อยากได้อุปกรณ์ดำน้ำยิงปลาก็สามารถทักมาใน Facebook หรือว่าแอดไลน์ผมมาก็ได้ครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า เก้า เจ็ด สี่ หก เจ็ด ไลน์ก็ใช้เบอร์เดียวกันนี่แหละสำหรับคืนนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ราตรีสวัสดิ์ตีสองแล้ว เดี๋ยวน้องแก๊ปก็กลับบ้าน
นี้ก็หยุดไปประมาณเดือนกว่า มาลงก็ลงได้ความลึกก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่
มันจะมึนๆหัวใช่ไหม
ได้สักประมาณสักสี่เมตร แค่แค่ประมาณนั้น
ร่างกายมันปรับปรับ
ใช่
ไม่ทัน
ใช่พี่มันจะมึนๆหัว
อืม
เสียงนี่เปลี่ยนเลย ปกติไม่เป็น
เออ
<laughs> พอหยุดถ้าหยุดนานไม่ได้ การดำน้ำ
เออ มันต้องดำบ่อยๆร่างกายมันจะปรับสภาพ
ต้องลงบ่อยๆ ใช่ ต้องลงบ่อยๆ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ สักสองสามวันนะมาดำอีกก็ได้ตรงนั้นสปริงเวย์น่ะปลามขึ้นมาเรื่อยเนี่ย